คนรู้ไหม แอล เอ อ่ะถือว่าเป็นเมืองเมืองหนึ่งที่ร้านอาหารมิชลินเยอะมาก เป็น Michelin Guide มิชลินบิบกูมอง หรือว่าเป็นมิชลินสตาร์
เออ บ้านเราอ่ะ จืดมาก
<laughs> คุณป้าบอกว่ามึงจะกินแบบไหนก็เรื่องของมึง คือไม่ต้องกินหรอกเอาจริงๆ ไม่ต้องกินไม่ต้อง
เฮ้ย อะไรไม่ได้ เอาคืนมา
สวัสดีค่ะทุกคนเฟิร์นนะคะจาก fernnzystyle ค่ะ และตอนนี้เฟิร์นอยู่ที่ แอล เอ คือวันนี้ไม่รู้เฟิร์นคึกอะไรขึ้นมาทุกคนอยากกินอาหารมิชลินสตาร์ก็เลยชวนพี่โกะปะเราไป แอล เอ กันดีกว่า เพราะว่าทุกคนรู้ไหม แอล เอ ถือว่าเป็นเมืองเมืองหนึ่งที่ร้านอาหารได้รับรางวัลมิชลินเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น Michelin Guide มิชลินบิบกูมอง หรือว่าเป็นมิชลินสตาร์หรือก็ที่สำคัญคือ แอล เอ อยู่ไม่ไกลจากบ้านเฟิร์นทุกคนขับรถมา สองชั่วโมงครึ่ง อย่างที่บอกแหละ ถ้าใจเราบอกว่าใกล้ แอล เอ ก็แค่หน้าปากซอย ถึงแล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าร้านร้านแรกนะคะ ย่านนี้นะทุกคนเขาเรียกว่า Little Ethiopia ใช่แล้ว ร้านแรกเป็นอาหารเอธิโอเปีย เฟิร์นจะบอกว่าเฟิร์นตื่นเต้นมากทุกคน เพราะนี้จะเป็นครั้งแรกในชีวิตของเฟิร์นที่เฟิร์นจะได้มากินอาหารเอธิโอเปีย แต่เฟิร์นมั่นใจอยู่อย่างหนึ่งเพราะว่าร้านเนี้ยเขาการันตีด้วยมิชลินบิบกูมอง แสดงว่าอาหารต้องรสชาติดีแหละ เอาเป็นว่าตอนนี้เฟิร์นหิวแล้วทุกคน ไปกินกันดีกว่าเลยตามมา และตอนนี้เฟิร์นอยู่ในร้าน ลืม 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 ลาลิเบลล่าทุกคน คือบรรยากาศภายในร้านอ่ะเฟิร์นรู้สึกว่าแบบเป็นร้านแบบกันเองบ้านๆแบบไม่ได้ตกแต่งแบบหรูหราแบบแฟนซีมาก แต่ว่าเมื่อกี้มีโต๊ะข้างๆบอกเฟิร์นว่า เธอต้องสั่งอันนี้กินนะเขาชื่อว่าเวจจี้ยูโทเปียเดี๋ยวเฟิร์นจะมาสั่งกินแล้วมาดูซิว่ามันจะเป็นยังไง มันอยู่ใน special เขาด้วยทุกคน พี่โกะชิมหน่อยค่ะ รีวิวหน่อยค่ะ เป็นยังไง เข้มเหรอ
จืดมาก ไร้มาก เลยรสชาติ เลยรสชาติ
<laughs> ไม่ถ้าเทียบกับเบียร์สิงห์เบียร์ช้างอะ
จืดกว่าเยอะอะ
จืดกว่าเยอะเลยเหรอ
เออ
คือจืดจืดเลยใช่ไหม
เออค่อนแบบเหมือนเบียร์ light จริงๆอะ light จริงๆอะไรเลยรสชาติ
อืม อ่ะถือว่ามาเปิดประสบการณ์นะ ไหนขอดูหน่อย
เซนต์จอร์จเบียร์เบียร์เอธิโอเปีย
อาหารจานแรกมาแล้วทุกคน อันนี้เป็น appetizer เฟิร์นสั่งมา เขาเรียกว่าอะไรนะ แซมบูซ่า หน้าตามันเหมือนกะหรี่ปั๊บบ้านเราไหมนะพี่โกะเนอะเหมือนมากเลยเนาะ
อืม
อืม อันนี้คือถั่วใช่ไหมไอ้กลมๆเนี่ยพี่โกะเหมือนถั่วเขียวต้มยัดไส้เข้าไปข้างในอ่ะมาลองชิม อืม กินเปล่าๆอร่อยเอามาไหนขอช้อนหน่อยพี่โกะ
อืม มี ซอส
ซอส ซอสเขียวๆอ่ะ
เป็นซอสเขียวๆ
แบบเนี้ย
อืม
นะใส่ไปข้างในหน่อย ซอสเขียวมีความเผ็ดปลายๆ อารมณ์เหมือนเอา ใบกะเพรามาบดกับกับพริกไทยอ่ะไม่ใช่เผ็ดแบบเผ็ดพริกอ่ะมันเผ็ดแบบ เผ็ดร้อนเออเผ็ดร้อนแต่อร่อยอ่ะมากเลยอ่ะ เฟิร์นรู้แล้ว เม็ดอันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไร เขาคือถั่ว ที่ชื่อว่า lentil ทุกคน จริงๆคนไม่ค่อยชอบ lentil เนาะ แต่อันเนี้ยอร่อยอ่ะ อร่อยยังไงไม่รู้อ่ะอร่อยมากเลยอ่ะ คุณป้าบอกว่าพูดภาษาง่ายคือมึงจะกินแบบไหนก็เรื่องของมึงคือจะ mix จะ dip จะผสมจะอะไรก็ได้อะทุกคนคือเป็นงงมากตอนเนี้ย มันเยอะมากอะ มา พี่โกะมาลองกันเริ่มจากแผ่นแป้งก่อน
แผ่นแป้งเหมือน
เหมือนขนมปังนิ่มอะ
เหรอ
ขนมปังโดนน้ำอะ
หรือบ้านเราอะ ทำไม
เหมือนขนมปังแล้วก็บีบมะนาวอ่ะ
เออมันมีความเปรี้ยวๆนิดนึง
มันมีความเปรี้ยวนะ ลองดิบสิตรงกลางมือป้ามพูดอะไรมันก็มีฟังไม่ทันอ่ะ
เออฟังไม่ทัน
พะแนง
พะแนง
อันนี้คือพะแนงตรงกลางคือพะแนงจ้ะพะแนงอ่ะชิมพะแนง
ตรงกลางคือพะแนง เหรอ แต่คือเขาก็จะกินกันด้วยมือแล้วก็แบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยจิ้มเอาแต่ละอ่ย่างจะกินอยากกินอะไร
ใช่กันด้วยมือ ใช อ่ะกินก่อนกินก่อน พะแนงไหม ไม่ขอชิมชิมผัก ยำแบบบ้านเราอันนี้ผ่านกินได้ ชิมเธออย่างเลยนะ เหมือนแกงฮังเลอ่ะเนี่ย
แกงเลย
อันนี้คือแกงฮังเล ต่อด้วยอันนี้ มันก็พอกินได้นะคือรสชาติคล้ายๆกับ อาหารไทยอาหารอินเดียอยู่นะรสชาติไม่แย่ในกินมัน
อืม เพราะวันนี้คือเรากินเป็นวีแกนวีแกนคืออะไรคือแบบอาหารมังสวิรัติ
มังสวิรัติ ไม่มีเนื้อสัตว์เลย
ไม่มีเนื้อสัตว์
ถามเฟิร์นให้มากินมากินอีกไหมเฟิร์นจะดูจากรีวิวร้านก่อน คือถ้าเป็นร้านที่แบบธรรมดาหรือแบบคงไม่มาทุกคนเพราะว่ามันอาจจะไม่ได้แบบถูกปากเฟิร์นมากอะไรเงี้ยแต่โดยรวมก็กินได้แหละ
อืม
ก็อร่อยอะอร่อยในแบบฉบับของเขาแต่คือ
อืม
ในแบบฉบับของเรามันอาจจะไม่สุดเท่านั้นเองเนาะกินค่ะกินให้หมดเดี๋ยวป้าร้องไห้นะบอกป้าว่าอร่อยแล้วกินเหลือไม่แย่นะนี่ค่าเสียหายมื้อนี้ห้าสิบเหรียญเท่านั้นอย่างว่าเราสั่งกันน้อยด้วยแหละแต่อาหารเขาก็ไม่ได้ราคาโหดร้ายมากนะสองอย่างแล้วก็เครื่องดื่มสองแก้วก็ห้าสิบเหรียญบวกทิปอีกก็ประมาณหกสิบเหรียญมื้อนี้โอเคนะทุกคนใครอยากมาลองร้านนี้ชื่อว่าร้านลาลิลืมลาลิเบลล่าเทีโอเปียฟู้ดนะจ๊ะอย่าลืมมาลองกันร้านนี้มิชลินบิบกูมองนะพี่โก้เร็วๆเดี๋ยวพระอาทิตย์จะตกแล้วโชคดีนะเราอะมาทันพระอาทิตย์ตกได้ถ่ายป้ายฮอลลีวูดไซน์ไม่งั้นไม่มีคลิปเปิดนะพูดเลยห้าโมงครึ่งเราจองร้านที่สองไว้กี่โมงพี่โก
ทุ่มครึ่ง
ทุ่มครึ่งสองชั่วโมงทันไหมอะ
ทานเหลือเฟือ
เอาไม่แน่นะว่า แอล เอ เนี่ยเขาขึ้นชื่อมากเลยนะเรื่องรถติดอะทันอยู่นะ
เออ
ชัวร์นะ ทางเข้าอยู่ไหนอะพี่โก
ไม่รู้เดินซ้ายเดินขวาลองหาดู
ตอนนี้นะทุกคนเฟิร์นอยู่ที่ร้านที่สองที่เราจะมากินกันในวันนี้ร้านนี้การันตีด้วยมิชลินหนึ่งดาวเลยนะ
หนึ่งดาวเลยนะ
แต่ปัญหาคือ <laughs> ไม่รู้ทางเข้าอยู่ไหนแล้วนี่คือใกล้เวลาแล้วที่เราจองกันเอาไว้อะเดี๋ยวเฟิร์นขอวิ่งไปดูก่อนคือถ้าเปิดมาแล้วเป็นบ้านคนก็คือขำนะ
ตุ้งแช่
เมนูเขาอะหลักๆอะคือเราจะต้องเลือกนะว่าแบบเราจะไปแบบ tasting menu หรือว่าเราจะไปแบบเป็น à la carte menu tasting menu ก็แบบเป็นของเล็กๆ จุ่มจิ๋มจุ่มจิ๋งอะทุกคนเอ่อคอร์สแรกคอร์สที่หนึ่งใช่ไหมเราก็ต้องเลือกว่าเราจะไปกับอะไร คอร์สที่สองอ่ะเลือกคอร์สที่สามอ่ะก็เลือกอะไรอย่างเงี้ยเอ่อ tasting menu เขาอะราคา หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เหรียญแต่ครั้งนี้เฟิร์นกับพี่โกะเราตัดสินใจเลือกที่ไปกับเป็น à la carte menu เพราะว่าสิ่งที่เฟิร์นอยากกินคืออันนี้ทุกคน Dirty Chicken เฟิร์นก็เลยอยากจะลองอันนี้เพราะว่า Dirty Chicken อะไม่มีใน tasting menu ถามเฟิร์นนะเรื่องราคามันก็สมเหตุสมผลกับ ร้านที่ได้มิชลินหนึ่งดาวคือไม่ได้แพงมากแล้วก็แบบไม่ได้ถูกซะทีเดียว
จานแรกอันนี้ก็คืออ่าบุริคูโด บุริก็คือฮามาจิปลา yellowtail ที่เรารู้จักกันแต่เป็นเวอร์ชั่นโตเต็มวัยนี่มีความรู้ แล้วก็คูโดก็เป็นแบบเหมือนเป็นก็คือซาชิมิอ่ะแล้วก็เป็นซอสเหมือนซอสมะพร้าว coconut foam ข้างๆ อ่ะรีวิวอาหารรอบแรกนะคะ
อืม ปลาที่เมื่อกี้ที่พี่พี่โกะพูดอ่ะมันมีความแบบเหมือนต้มข่า
มันเป็น
มันมีความแบบมะกรูดตะไคร้ coconut บอกไม่ถูกแต่มันมีความแบบ รสชาติที่เราคุ้นเคยอ่ะอร่อยอันนี้อร่อยสลัดเฟิร์นว่าสลัดผักกรอบมาก คือเฟิร์นไม่รู้ว่า dressing อะไรนะเมื่อกี้เฟิร์นไม่ดูเมนูแต่คือรสชาติคือผู้ดีอ่ะเบาๆ texture ของผักที่มันกรอบกับ dressing ที่มันดูแบบมันมันเข้ากันอ่ะทำให้จานนี้มันดูแบบดูง่ายๆแต่มันอร่อยอ่ะ กรอบดังกรุบเลย
กรอบดังอะไรนะ
เมื่อกี้เฟิร์นเห็นโต๊ะข้างๆเขาสั่งขนมปังแล้วแบบมันดูน่ากินอ่ะเฟิร์นก็เลยสั่งคือความน่ากินคือ
ขนมปังเขียวอือเลย
ใช่คือความสีเขียวนี้แหละเฟิร์นก็เลยสั่ง
มันเป็นเป็นรูปเห็ดนะเธอเธอหยิบอีกอันนึงมาดูดิ
อ๋อเออใช่
<laughs>
นี่เป็นรูปเห็ด
ดูเนยเขา
ไงหน้าไหมหน้าไหม
กลมดิกเลย
เออเนยอื้อหือนวลคือเนยนวลนวลความเนียนของเนยคือแบบ มันละมุนอะ เนยมันเนียนเนียนอะเนียนมาก ขนมปังก็ผ่าน ตกใจมากทุกคนคืออยู่ดีๆพนักงานเราก็ให้ scallop มาหนึ่งชิ้นเฟิร์นกับพี่โกะได้คนละชิ้นแล้วก็บอกว่าอันนี้คือ extra course
อย่าพึ่งจิ้มสิ
จากเรา ก็มันน่ากินนะ
สแกลลอปตัวใหญ่เต่งตึงมาก
กินเลยได้ไหมอ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะกินค่ะ
กินเลยนะกินเลยกินเลย อืม คือไม่ต้องกินหรอกเอาจริงๆ อื กินเพิ่มอีก
เฮ้ยอะไรไม่ได้เอาคืนมา
มันไม่อร่อยหรอกไม่ต้องกินจริงๆ
ของฉันเขาให้คนละอัน
อันนี้เป็นอาหารก่อน main course ของเรา มันเรียกว่าอะไรนะพี่โกะ
lobster bolognese
อันนี้ก็เคยก็ดูจากรีวิวอีกทุกคน เขาบอกว่ามันดี อืม เดี๋ยวชิมเลย ติดเค็มไปนิดนึง แต่อร่อยเนาะ ก็เหมือนแบบพาสต้าธรรมดา เส้นสุกคือแบบกำลังดี ไม่แข็ง ไม่นิ่มเกินไป แต่โดยรวมอะ โอเคอยู่
หลายสิ่งจัง
เอากลับบ้านก็คือเกือบหมดเอากลับบ้านกินไม่หมดแน่ๆเลยอ่ะมันจ้วงเนื้อก่อนเลยอันดับแรก น่าจะเป็นเนื้ออกนะ คือไม่แห้งเลยอ่ะ หืม จูซี่มากอ่ะ คือไม่มีคำว่าแห้งเลยอ่ะ เป็นเนื้ออกที่นิ่มมากแม่ นิ่มสุดแม่ หืม ดี
ว้าว ทำไมเธอทำเปื้อนขนาดนี้
นั่นน่ะสิ เฮ้ยฉันขอกินแล้วนะ ฉันไม่ไหวแล้วฉันอยากกิน ดี ดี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 แบบดีดีดีอ่ะเข้าใจไหม คือช็อกโกแลตคือ ไม่หวานมากเป็นแบบมัน dark chocolate อ่ะ แล้วก็แบบ ซูเฟล่มันแบบ มันไม่แน่นเกินอ่ะ บางที่ซูเฟล่แน่นมาก ดูดีมากเลยอ่ะ ดูเละหมดแล้วอ่ะ
โอ้ยฉันยังไม่ได้กินเลยเธอทำแล้วหมดเทหมดแล้วนะ
เธอก็ถ่ายไปสิ อร่อยเนาะ อันนี้ก็ดีผ่านมากผ่านมากเลยอ่ะ เรามาทายกันดีกว่าว่ามื้อนี้เราโดนกันเท่าไหร่ เฟิร์นให้ที่ สามร้อยยี่สิบ เหรียญ พี่โกะให้ที่เท่าไหร่
สามสี่
อ่ะ สามร้อยสี่สิบ เหรียญนะ อ่ะ เรามาดูกัน นี่ดูพร้อมกันเลยนะ
ทัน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 
เทนเทนเทน สามร้อยห้าสิบหก เหรียญ
เฟิร์นเลี้ยง
พี่โกะเลี้ยงขอบคุณค่ะ
มึงอะเลี้ ยัง
Thank you.
Thank you.
เราอยู่ในร้านกันประมาณเกือบ สาม ชั่วโมง ตอนนี้คือง่วงนอนแล้ว
ตุดเป็ดตุดแฉะ
คือสำหรับเฟิร์นกับพี่โกะนะทุกคน การมากินร้านอาหารมิชลินอ่ะ
อือฮึ
คือเราไม่ได้มากินแค่อาหารอร่อยอ่ะ แต่เฟิร์นรู้สึกว่าเรามากินประสบการณ์นะว่าไหม
อือฮึมันเหมือนเป็นประสบการณ์ของเชฟเขาเหรอที่แบบว่าผ่านประสบการณ์การทำงานอ่าทำอาหารมาแบบเป็นสิบสิบปีเขาถึงจนกล้าที่จะมาเปิดร้านอาหารแล้วก็แม้จะเป็น
ใช่ ของเล็กๆอ่ะ
ของเล็กๆแต่เขาก็ตั้งราคาแพงๆได้แล้วเขาก็ขายได้อย่างเงี้ย
ตั้งราคาแพง ใช่แล้วก็ อืมแล้วก็อร่อยเนาะ
คือเออ
แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือเฟิร์นรู้สึกว่าเหมือนเฟิร์นกับพี่โกะอะเราทำงานอาชีพแบบงานบริการอะคือการที่มากินอาหารแบบมิชลินอย่างเงี้ย
อืม
คือเรารู้สึกว่าเราได้มาเรียนรู้และการมาเรียนรู้ทักษะว่าเขาบริการยังไงให้ลูกค้าแบบเกิดความประทับใจแบบ
อืมอืม อืม
มากๆอะทุกคนมันคือมันมี
อืม
detail ของของของการบริการตรงนี้ด้วย
อืม มันไม่ใช่แค่บริการอย่างเงี้ยแต่แบบมัน
มันมากขึ้นอ่ะ
มันเกินไปอีกอย่างเงี้ยอืม
ใช่ถูกเดี๋ยวเราต้องขับรถกลับกันอีก สองชั่วโมงครึ่ง <laughs> เอาเป็นว่านะทุกคนใครชอบคอนเทนต์พามากินอาหารมิชลินแบบนี้เฟิร์นฝากกดไลค์คอมเมนต์แล้วก็กด subscribe เฟิร์นด้วยเฟิร์นจะได้มีกำลังใจนะ พาเพื่อนๆไปกินมิชลิน สอง ดาว สาม ดาว วันนั้นคือแบบอาจจะปีละครั้งนะ <laughs> เพราะว่าคงแพงมาก <laughs> อ่ะทุกคนวันนี้เฟิร์นลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย